เกมฟรีจาก PSplus ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโลกที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับความรุนแรงที่สูงมาก บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ โอ ซี พี จึงได้ตัดสินใจสร้างหุ่นยนต์ตำรวจเพื่อช่วยแก้ไขปัญหา robocop Rogue City
You came to clean up this city, didn't you?
robocop Rogue City เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น RoboCop หุ่นยนต์ตำรวจที่มีภารกิจในการปราบปรามอาชญากรรมในเมือง ตัวเกมจะมีการสืบสวนและแก้ไขปริศนาต่างๆ ขณะเดียวกันผู้เล่นก็จะต้องต่อสู้กับอาชญากร
And he's not alone.
โดย ใช้อาวุธและทักษะของ
All can make a difference.
RoboCop
So remember, whoever is behind this rampage, wherever he may hide, RoboCop is equipped to find him and stop his reign of terror, using all the tools of the law.
นอกจาก นี้ ยังมีการใช้ ระบบที่ผู้เล่นสามารถ พัฒนาและปรับแต่ง RoboCop เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เจอในเกม
Wait, something's happening. I'm told RoboCop
เกมมีกลไกการยิงที่เน้นการต่อสู้ที่เร็วและรุนแรง ระบบการเลือกอาวุธและการปรับแต่งอาวุธมีส่วนช่วยในการเพิ่มความสนุกให้ผู้เล่นได้เลือกวิธีการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆเกมจะเป็น
Keep us safe.
แนวกึ่ง Open World
Tonight, thanks to RoboCop, we'll show you how.
ที่เปิด กว้าง ผู้เล่นสามารถเดิน
Because it's important to remember the nuke crisis seemed unstoppable, but not to RoboCop.
สำรวจสถานที่ต่างๆใน เมืองและมี quest ย่อยให้ทำ ความสนุกของเกมนอกจากการยิงและต่อสู้
He is the perfect policeman, versatile with a wide variety of weapons, ready to defend us with O C P's cutting-edge using all the tools of the law.
ยังมีการสืบสวน สอบสวน การตัดสิน ใจที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่อง ผู้เล่นจะสัมผัสประสบการณ์ของ
Wait,
RoboCop ที่แตกต่างกันออก
something's happening. I'm told RoboCop is being called to action.
ไป
Any warnings to the bad guys?
It seems there will be
การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากการไล่ล่าของฆาตกรที่มีเลื่อยยนต์เป็นอาวุธ The Texas Chainsaw Massacre
What's coming to you now?
The Texas Chainsaw Massacre เป็นเกมแนวสยองขวัญที่มีผู้ไล่ล่าและผู้ถูกล่า ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตหรือฆาตกร กลุ่มผู้รอดชีวิตต้องพยายามหลบหนีจากการไล่ล่าของฆาตกร โดยการซ่อนตัวและหาทางหนีออกจากสถานที่ต่างๆภายในเกม โดยกลุ่มผู้รอดชีวิตจะต้องร่วมมือกันทำภารกิจต่างๆ เช่น เปิดประตู หรือหาทรัพยากรที่จำเป็นต่อการเอาชีวิตรอด ผู้เล่นคนหนึ่งจะได้รับบทเป็นฆาตกร เกมนี้เป็นการเล่นแบบโคออป สำหรับผู้เล่นที่เล่นในบทบาทของผู้รอดชีวิต ผู้เล่นจะต้องร่วมมือกัน จุดเด่นของเกมอยู่ที่บรรยากาศสยองขวัญและความกดดันที่ต้องเอาชีวิตรอด
クーロンって知ってるだろ？
เกมการผจญภัยในโลกไซเบอร์และการต่อสู้กับดิจิมอน Digimon Story
悪どいハッカーには。
Digimon Story เป็นเกม อาร์ พี จี ที่มาพร้อมกับระบบการต่อสู้แบบ Turn-Based ที่เน้นการใช้กลยุทธ์และการพัฒนาตัวละคร ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับองค์กรลึกลับในโลกไซเบอร์ เราสามารถจับดิจิมอนมาฝึกฝนเพื่อเพิ่มระดับความแข็งแกร่ง โดยแต่ละตัวมีความสามารถและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป ผู้เล่นจะต้องเลือกใช้ดิจิมอนให้เหมาะสมกับการต่อสู้ ดิจิมอนจะสามารถวิวัฒนาการไปสู่รูปแบบที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ระบบการต่อสู้สามารถเลือกคำสั่งให้ดิจิมอนโจมตี ใช้ทักษะพิเศษ หรือไอเทมต่างๆ ตามกลยุทธ์ที่เราต้องการ
別の誰かに。
เกม Digimon Story ทำให้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับโลกดิจิทัลที่เต็มไปด้วยปริศนาและการผจญภัย รวมถึงการสร้างทีมดิจิมอนที่แข็งแกร่งเพื่อเอาชนะความท้าทายต่างๆภายในเกม